นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เดินทางถึงท่าอากาศยานนราธิวาส ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยนายกรัฐมนตรีสวมเสื้อสูทสีชมพูบานเย็นหวานฉ่ำ ลายผ้านรารวมใจ เป็นผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนราธิวาส ผลิตจากกลุ่มนาราบาติก อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ผสมผสานลายผ้าห้าลายมาไว้บนผืนเดียว ประกอบด้วยลายตะเกียงโบราณที่สะท้อนถึงความสว่างไสว ลายดอกบานบุรี ดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาสที่มีความงดงาม ลายแกะสลักหัวเรือที่สื่อถึงวิถีชีวิตของการประกอบอาชีพ และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดนราธิวาส ลายมือประสานสื่อถึงความสามัคคี และลายที่ห้าคือลายสิริวชิราภรณ์ ซึ่งเป็นลายผ้าพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมอบลายผ้าพระราชทานให้เป็นของขวัญแก่ผู้ประกอบการผ้าและงานหัตถกรรมจังหวัดนราธิวาสเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงครอบครัวอบอุ่น